สบายดีพี่น้องลองรถนะพี่น้องไล้รถไีฟ้ามาพี่น้องไอ้โคเป็นคนลองคนแรกเลยเป็นอะไรมีเบรกได้เบรกมือเน่ยเบรกแล้วเบรกหน้าเบรกหลังขี่ได้เชยได้สัโคโคนี่สบาย เล่งมึงโดดออกเดินมึงโดดเล่งแห้งดูไปเลยเนาะโคโคลองหล่นมาโคโคชิดใจบ้าน,นีลนะสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ยผมมาได้ก็ได้เล็กเนาะลองเลี้ยงผมแบบไปขี้ลองน่องหินเขาบปให้ขี้ลองกี่หิน นอ่าสบตีนม oh, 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 ันมันขาดไปทีทีบมันให้ยังอ๋อยังดุดมันเอาออกมาน่ะยังปิดเอาหมดกินเลยนะหอยยันยันใบพวงเลยโอ้ผมท่านได้ปาดออกมันคลองใหม่เด้ทีองจย่างทีทีมันได้ยังเลยจะน้ำมันก็ใหม่เลยเลยเขาโบราณให้ทีบเขาให้ทีบเวลามันไต่เป็นเบิร์ตไฟผนก็จังทีเลี้ยงไปแล้แหละเบรกโคกำเบรกเห็นไหมบัง เบรกหลังเบรกหน้าอยู่ส่วนนั้นลังเบรกหน้ากพก,กันได้ไเขาจะหยุดไว้ก่อนได้เดนะนี่เปิดกยเปิดแล้วแหละไม่ต้งเงร่งเ้วไปเลยเร่งไปแล้วเออมีความไวหรออีกบอความไวสามสิมบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเบรกหน้าอยู่ทางไหนคั้ทางทางคันเลงทางขวาเนีทางไหก็ได้กำเบรกหนาเบรกหลังกกันได้ได้มันก็เช้าอยู่ขี่ไวส่ววยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำเลย หัวก็ไวชุดสามสามสิบกิโลเมตรเร่งจำมันก็จำหมยแนะล้วเร่งนะใหญ่มากฮะรถประจับตำแหน่งบ่ เล่นไปด้วเล่งจำผมลุงกาขี่ไว้อยู่บ้างพุทโธ่คือหน้าใายผปุดประเทศเนี่ยระวังต่ำเด้อลองรถดพี่น้องลองรถดขอหนาแล้วขี่สบายเลยเนี่ยนะนั่งีซื้อเล่นไปโลดนั่งซื้อเล่นไปโลด เบกจุดเบกเอาเป็ยังไงง่ายคันเลิงจำบูญานเอาก่อนแปบเป็นยังก่อนเดียวตัวนี้นะก่อนเดียวสีเขียวนะสีแดงเยอะก่อนเดียวพี่กันคันสีแดงน่ะมันตกขีดคันสีเขียวน่ะมันยังสามขีดฮะตังนี้ไงล่ะอันนี้มันบระันได้ตก่อนแบ๊บฮะก่อนแบ๊บปรันได้ตก่อนสามขีดเพื่อก็สีเขียวนี่มันชิบสึตะลขีดตะลขีดลงมาหัวโต๊ะขีดแดงเลยครับแบบว่าเติมน้ำมันแหละ งี้เราซ้ำคลิปมนเหรออันบนหลอ่อค<แ>อ,อไอ้อไนนเน,นี่ยนะหล่อนนคอไอ้ใส่หล่อคอยะไรกระปุกกระเจี๊ยรุ่นนี้อันนี้น้อยคมก่าเลยอันอะไรอันเกียร์เกียร์อันนี้มันเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายกักหนึ่งกักสองเวลาเขาขี่บืนทางอันนี้นนนเขาขี่เป็นเลขกหนึ่งตัวนี่เออความไวมันมันมอเตอร์อยู่แล้วแต่มันเป็นฮอบช้ามีเกียร์แบบเรียเร้ยวเลยนี่ไ

รุ่นนี้ราคาราคาจัง9,000ราคา9,000แบตเตอรี่4หน่วยเนาะแบตเตอรี่4หน่วยอ่ามองนี้มองใส่แบตเนาะและความไวก็30กิโลเมตรต่อชั่วโมงออแล่นยามๆยัง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงความไวแล้วก็ขี่มาหางได้15กิโลกิโลก็ยังบ่ทันได้ตกขี่พี่น้องนิสัยมันมันหมดก,กระเจแล้วมันตกเด้เวลาครับ ม, pocket, มันแทบจะคำโบราณหมอดมันขีเห an sure? ็นขี่ออกมาแต่หาดไม่ก็ได้ขี่มาแต่บักซอกชี้ากิโลเมตรพี่น้องย่างโบ๊ดขี่ดัดรุ่นนี้เป็นรุ่นกลางเลยเนาะจะมีรุ่นน้อยรุ่นน้อยหกพันอันนี้รุ่นกลางนะได้โอ้ยเด็กน้อยขนาดรุ่นน้อยเขายังขี่ได้เร่งไปซ้ำเก้าโบเดซ่าเลยอืมเร่งไปมันจะซ้ำก็ขี่รถจ้าเข้าไปนะ เออตั ite, it so ้งแต่ม uh, ันม <cả> hey, ันมันฉีเต้นเด้มันมันฉีแข็งแข็งนิดหนึ่งบริเวนุ่มคือรถจักรตรไหมันมันฉีออกแข็งแข็งนิดหนึ่งอันนี้มอสากี่น้องมอสากเด็กเกิดสากไฟฟ้าเลยมันก่มีจัากระเจี๊ยนะฮะี่กระเจี๊ยกรเจี๊ยเขาขันสมรูปเนี่ยที่ที่ซับแบตมันเกิดไฟฟ้าเขาละกันเออเมืองกระเจี๊ยไม่ไม่ให้เทคดีแล้วกระเจี๊ยมัน มีแบบรีโมทก็ได้โบเซอร์กระเจก็ได้ลุงแบบนี้มึงก็ได้นี่บงรีโมทดูโตฝานรถดีโก้แท้ฝานรถดีโก้ที่นั่งถอดกระเจี๊ยบมึงดูสิเปิดอันนี้ครับมึงหมดวะดึงออกมาล็อกกระเจหมดได้ไหมดึงหมดหมดเลยก็ดึงล็อกเลยหลอกถอดหน่อยถอดหรือเปล่าถอดมุนมุนกลับที่กลับอีกครั้งหนึ่งเออเดี๋ยวดีได้สิเปิดมึงเด้อมาบ่ก็เพิ่มขึ้น มาบ่ไฟเริ่มปนน้ำหมอดวนี้บ่หมอบ่เกี่ยวกันใจ่ร์มันกดตัวใดให้เบ่งมือเอาเบ่งนี่ปุ่มมีมามาเลยจังมันกำนาจอบหขึ้นมันต้องเปิดตัวนี้มัง้งหม้อไ่ได้เปิดขึ้นเลยจังมันไม่ได้ขึ้นยังไมขึ้นมัน็เร่งไปกับหูนะคะมันไปนะเออมันเปิดตัวหน้าไว้บ่ะจ้ะเปิดกระเจาไว้ด้วยอะไถอดเปิดไปทางหน้าอลไรถอดเปิดไปไหมเปิดไปอีก เอาถอดดูถอดบัได้ไหมอันบัวได้บ่กอืมถอดบัได้บัวไม่แนวถอดคือเราแจ๊กคันแล้วไปอีกกักหนึ่งบัแจ๊กกักหนึ่งก็เป็นหลอกข้อตัวหมอนหมอนดูหมอนแตกถอดดูบัได้เอยบัได้บ่หมอนอีกถอดได้ไหมได้หนึ่นมันเห็ดอะไรนะมึงก็ได้นี่ด้ถอดกระเจกก็ไปได้พี่น้องใส่ใส่รีโมทคอนโทรลบีบีตัวกลางนี่จึ้งหมดโดน มันสว <t ick noise> ่ามันคือมีชองมันหายชองลูดอีกกลัวเดิลองลองขี่ไใส่กระเจี๊ยบพี่น้องไฟได้ใส่ใส่ติริโมดใส่ติริโมดไฟได้เซยสิไปโชว์ป้ในรถไหมลองรถไหมแสงพวกมันพุ่งหัวแล้วไปอาพี่น้องคลิปได้เสร็จจบบรรยากาศเพียงแล้วมีแนะกับคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องรถไหม ไปอะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี